งูเข้าบ้านกับคุณ งูอะไรเนี่ย ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ มาให้โชคป่ะเนี่ย โอ้โห เป็นประวัติศาสตร์เลยเข้ามาไงเนี่ย โอ้ย งูเข้าบ้านเห็นไว้นั่นนู่นนู่นนู่น ตัวใหญ่มาก เปิดไฟเปิดไฟ งูเข้าบ้านกับคุณ งูอะไรเนี่ย ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ มาให้โชคป่ะเนี่ย โอ้โห เป็นประวัติศาสตร์เลยเข้ามาไงเนี่ย โอ้ย งูเข้าบ้านเห็นไว้นั่นนู่นนู่นนู่น ตัวใหญ่มาก เปิดไฟเปิดไฟ ค่ะทุกคนอ่ะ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 มันสู้ไหมอะจับงูตัวใหญ่มาก ยุงยางโอ้ย ไอ้ นั่นน่ะนั่นน่ะลุง จับงูกับลุงยามขาวรุ่นทุกคน ทุกคน อ้ายได้แล้วได้แล้วได้แล้วค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 มามาค่อยค่อยค่อยๆมาจะเอาไปปล่อยจะเอาไปปล่อย ตัวใหญ่มากเฮ้ยตัวใหญ่มาก มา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  ตัวใหญ่มากเดี๋ยวนะ ตัวใหญ่มาก จับได้แล้ว ตัวใหญ่มากค่ะเดี๋ยวเอาไปปล่อยนะ โอ้ยทีแรกอยู่หน้าห้องลูกสาวค่ะ
เจออยู่ตรงเนี้ยเกือบเป็นลม
อืม ดีนะเขาไม่ทำร้ายใช่ไหมงูหลามนี่ไม่ทำร้ายเนาะ ตัวใหญ่มากค่ะทุกคนนะนะนี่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  นี่สายฝนตกมันมาไงไม่รู้
เออใช่
ตัวใหญ่มาก มันหรือว่าเป็นบริวารของปู่ฮะ เป็นบริวารของปู่พญานาคบอ ไปนู่นนะ งู หลามนะไม่เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวไปปล่อยแล้วเดี๋ยวไปปล่อยแล้วไม่เอาไปทำอะไรหรอก
แค่นี้อะแม่
นี่นะคะทุกคนงูเข้าบ้านค่ะงูอะไรงูงูฉลามใช่ไหมลุงงูอะไรนะงูหลาม
งูหลาม
งูหลามค่ะทุกคนตัวใหญ่มาก นี่ครั้งแรกเลยที่มีปกติจะเป็นตัวเล็กค่ะ นี่เป็นตัวใหญ่ จับสองคนกับลุงยามค่ะทุกคนคิดดูแล้วกัน มันเข้าบ้านมันตัวใหญ่มากไม่รู้มากินอะไร หน้าฝนไม่รู้มาไงไม่เคยเข้าบ้านหนูเลยนะ ไม่เคยมีงูใหญ่เข้าบ้านขนาดนี้เลย ครั้งแรกค่ะทุกคนค่ะ กลัวก็กลัวนะคะอยากถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูก็อยากถ่าย เรียกงูหลามใช่ไหม ช่วงนี้ฝนตกฝนตก ลุงยามก็เก่งเก่งดูดูชัวลุงยาม ดูนี่นะคะ ตัวใหญ่มากอยู่
มีกระสอบไหม
ฮะ
กระสอบ
มีเอ่อ
สอบปุ๋ยอ่ะ
นี่นะคะ ลุงยามกำลังจะจับใส่ถุงนะคะเพื่อเอาไปปล่อยค่ะ เอาเข้าไปปล่อยค่ะ ลุงก็เก่งเก่งจับคนเดียว ไหวไหมลุงไหวไหม
เอา ลากไปเลยนี่มั้งนี่
เออลากไปสิลุงจะลากไปลุงก็ลากไปไหวไหม เออให้ลุงลุงที่แรกจะใส่ในถุงนี้นะคะไม่ไม่สามารถค่ะเจ็บค่ะเขาจะเจ็บไหมอ่ะ
มันเหลือไม่เจ็บ
เออไม่เจ็บเนาะป่ะป่ะป่ะ เอาเอาไปปล่อยที่ไหนอ่ะ โอ้ย เอาไปปล่อยครับป้อมยามเด้อ โอ้ยไปซะลูกไปซะอืมให้ลุงยามเอาไปเอาไปปล่อยแถวนู่นละค่ะมันมีสวนหน้าป้อมยามเด้ เอาขึ้นรถด้วยเหรอมันไม่เจ็บเหรอ เจ็บไหมลุง ไม่เจ็บเด้อกับคุณ
เข้าบ้าน
งูอะไรเนี่ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ มาให้โชคป่ะเนี่ย โอ้โห เป็นประวัติศาสตร์เลยเข้ามาไงเนี่ย โอ้ย งูเข้าบ้านเห็นไว้นั่นนู่นนู่นนู่น อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ตัวใหญ่มาก เปิดไฟเปิดไฟ